ครับมาพบกับอาจารย์เด่นจินพระครับ ทางช่อง YouTube ครับกับอาจารย์เด่นจินพระครับ นี่คือลูกไก่ป่า พันธุ์ผสมครับ ลูกไก่ป่าแท้พันธุ์ผสมครับ คนเลี้ยงครับตัวนี้ผมเลี้ยงครับ นอกจากมีอยู่สองตัวตัวหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับ ตัวนี้ก็ ให้ดูความสวยงามครับ ลักษณะจะเหมือนนกครับนี่คือลูกไก่ป่าดูสีที่ปีกครับสีขนที่ปีกหางแล้วก็หัวนกครับแล้วก็รูปทรงต่างๆครับนี่คือลักษณะลูกไก่ป่า ครับให้ดูครับ ลักษณะไก่ป่าก็ประมาณนี้ครับ ก็มีอยู่สองตัวครับตัวหนึ่งก็นอนอยู่นู่นครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดครับผม ก็ ผมก็เลี้ยงอยู่ตัวนี้มาประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ ก็ ค่อนข้างจะเชื่องครับแต่ว่ามีอยู่สองตัวครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียยังไม่ ยังไม่ แน่ใจครับ ยังไม่ confirm ว่าตัวผู้หรือตัวเมียครับ ก็ให้ดูตามนี้แหละครับ ดูหัวครับ หัวก็จะเหมือนนกดูลักษณะแบบนี้ เหมือนนกครับ หัวกับลำตัวครับ นี่ครับให้ดูประมาณประมาณนี้ครับสี สีขนก็ประมาณนี้ครับสีเหมือนสีใบตองครับ ให้ดูครับนี่ครับ ก็คุ้นครับอืม คุ้นคุ้นคุ้น ครับเพราะว่า ไม่เหมือน อ่าลูกไก่ป่าทั่วไปที่จะมีการตื่นตัวตลอดครับ เพราะว่าตัวนี้อยู่กับคนมาแต่เล็กๆครับ ก็เลยคุ้นครับ ก็เลยลักษณะก็จะคุ้นครับไม่ไปไหนอยู่กับคนครับ ก็นี่คือลูกไก่ป่าครับ แท้พันธุ์ผสมแม่เป็นไก่ต่อ แม่เป็นไก่ต่อก็ในตัวของแม่ ไก่ลูกนี้ก็มีเชื้อไก่ป่า ผสมอยู่ครับส่วนพ่อเป็นไก่ป่า แท้ธรรมชาติครับ ไก่ป่าตัวนี้เลือดร้อยครับไก่ป่าเลือดร้อยครับไก่ป่าตัวนี้เลือดร้อยครับ ไก่ป่าตัวนี้เลือดร้อยครับ ให้ดูก็เป็นไก่ป่าเลือดร้อยครับ นะครับ ให้ดูลักษณะครับ เป็นไก่ป่าเลือดร้อยครับเป็นไก่ป่าเลือดร้อย ให้ดูลักษณะครับ นี่คือ ลูกไก่ป่าครับ เป็นเคสพิเศษครับที่จะให้ดู ลูกไก่ป่าแบบ จะจะแบบ แบบ ใกล้ๆในรูปแบบที่ว่าเห็นชัดๆครับ ลูกไก่ป่า พันธุ์ผสมตัวนี้มีอายุประมาณ สามเดือนกว่าๆเกือบจะเดือนหนึ่งแล้วครับ สาม สามอาทิตย์กว่าๆเกือบจะเดือนหนึ่งแล้วครับสามอาทิตย์กว่าๆครับ ส่วนตัวอีกตัวหนึ่งกับ อาการไม่ค่อยจะดี ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดครับก็ ยังไม่ confirm ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่า จะรอดหรือไม่รอดครับอีกตัวหนึ่งแต่อีกตัวหนึ่งค่อนข้างจะรอดนะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมได้ ชมครับ ในรูปแบบของ ไก่ป่า พันธุ์ผสมของอาจารย์เด่นจินพระครับหรือดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับ ให้เห็นในรูปแบบจะๆครับการทำ YouTube ของผมก็ ทำรูปแบบแบบ บ้านๆแบบธรรมชาติ ธรรมชาติครับไม่มีการทำสคริปต์อะไรครับ ก็จับกล้องก็ถ่ายเลยครับในรูปแบบบ้านๆครับ ไม่ไม่หรูหราไม่มีสคริปต์อะไรครับ ก็เอาแบบสดๆจะจะเห็นเห็นครับ นี่คือลูกไก่ป่าครับ ให้ดูครับนี่ขนขนลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ ท่านผู้ชมก็เห็นรูปร่างลักษณะชัดเจนแบบนี้ถ้าท่านไป ที่ใด หรือว่าไปที่แห่งไหนในการจะตัดสินใจ ว่า ใช่ลูกไก่ป่าไหมหรือว่าลูกไก่ป่าไหมหรือว่าเข้าไปตามป่าเขาเห็นแล้วก็นึกถึงตัวนี้เลยครับ ตัวนี้โอ้ใช่ลูกไก่ป่าลักษณะแบบนี้ประมาณนี้ครับ แท้แน่นอนครับ ลักษณะแบบนี้ประมาณนี้ครับ ก็ให้ดูตามนี้เลยครับ ให้ดู ตัวนี้ ตัวหนึ่งค่อนข้างจะเหงาครับไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดครับผมไม่ยืนยันเท่าไหร่ครับ แต่ว่าโอกาสจะรอดนั้นยากครับ แต่อีกตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งก็ค่อนข้างจะรอดครับ นี่ครับดูก็ขนขนขน สีขนครับสีขนปีกลักษณะนี้ครับ สีอย่างนี้ครับ สีอย่างนี้ครับ นี่คือพันธุ์ผสมครับ ครับนี่คือพันธุ์ผสมครับ ลักษณะประมาณนี้ครับ ให้ดูครับ อันนี้ ให้ดูครับให้ดู ให้ดูลักษณะครับ ให้ดูลักษณะปีกขนปีกขน ครับให้ดูลักษณะขนปีก ครับให้ดูลักษณะขนปีกครับ ดูลักษณะขนปีกครับขนปีกประมาณนี้แหละครับขนปีกครับ ขนปีกนี่หัวครับหัวให้ดูครับหัวตา หัวตาหัวก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนนกครับดูแบบอย่างนี้ชัดเจนเหมือนนกครับ ครับหัวอย่างนี้ชัดเจนเหมือนนกครับ ให้ดูครับลักษณะการนิ่งครับ นี่ครับเหมือนครับนี่คือครับ ให้ดูครับ บินแล้วครับ ให้ดูประมาณนี้แหละครับนี่ครับนี่ครับ ให้ดูชัดเจนนะครับ แบบจะๆครับ ให้ดูครับ ก็ผมมีหลายตัวครับ มีหลายตัวครับลูกไก่ป่า ที่มาโชว์เห็นสองตัวนี้คือ สองตัวนี้คือว่าผมเลี้ยงเองครับ ผมเลี้ยงเองกับมือ แล้วก็ไม่ไปไหนไม่บินไม่อะไรครับ แต่ถ้าเป็นแม่ไก่เลี้ยงไม่ได้ไม่ได้ซูม จับภาพให้เห็นขนาดนี้นะครับ จะไม่เห็นถึงขนาดนี้ครับ จะวิ่งไม่อยู่กับที่ครับ อันนี้คือผมซูมให้เห็นแบบจะๆครับ ท่านใดอยากจะเห็นแบบจะๆแบบลูกไก่ป่าจะๆครับ ลักษณะเหมือนลูกไก่ป่าแท้ ครับแต่ว่า ไก่ป่าตัวนี้ลูกไก่ป่าตัวนี้คือเลือดสูงครับ เป็นไก่ ลูกไก่ป่าเลือดสูงพ่อเป็นไก่ป่าแท้ธรรมชาติแม่เป็นไก่ต่อครับ ให้ดูแบบรูปร่างลักษณะเป็นยังไงยังไงครับ ให้ดูประมาณนี้ครับ ก็ถ้าเป็น แม่ไก่ ต่อเลี้ยงก็จะ ขนออกยาวเร็วไวครับ แต่ลักษณะนี้คือลูกไก่จะหากินเองครับ เราผมก็ให้หัวอาหารโดยปกติ ธรรมดาครับ จะอยู่กับคนครับคนไปไหนก็ไปด้วยครับ คนไปไหนก็ไปด้วยครับ นี่ครับ ให้ดูครับ ให้ดูครับ ให้ดูครับลักษณะประมาณนี้ครับ ให้ดูครับ จับเล่นจับอะไรได้ครับ จะไม่ค่อยนิ่งครับจะไม่ค่อยนิ่งเพราะว่าเริ่มโตแล้วครับ เริ่มโตแล้วครับ จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับ ครับ ก็พบกับ อาจารย์เด่นจินพระครับดีเจเมืองสุรินทร์ ในคลิปหน้าครับส่วนเคสนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ ชมอยู่ทาง YouTube ครับ